สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้พบกับผมบอม พงศกรครับ วันนี้เป็นวันที่เราได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมกันแล้วนะครับ และปัญหาของกรุงเทพที่บรรดาเหล่าคนบันเทิงอยากให้ผู้ว่ารับฟังและนำไปแก้ไข จะมีเรื่องอะไรบ้างไปฟังกันเลยครับ
ก็อยากให้ดูเรื่องราคาระบบขนส่งสาธารณะให้มันลดน้อยลงค่ะ
ปัญหาที่น่าอยากให้แก้ไขเป็นอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือน้ำท่วมค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงที่ฝนตกหนักฝนตกทุกวันเนี่ยทำให้เกิดน้ำท่วม และปัญหาที่ตามมาก็คือรถติดค่ะ
แก้มอยากให้แก้ปัญหาเรื่องรถติดในกรุงเทพค่ะ ถ้าไม่ออกตีห้านะ ยังไงก็เจอรถติดทุกวันอยู่แล้ว มันเสียเวลาชีวิตเราเป็นแบบหนักมากเลย โตบนรถทำอะไรบนรถก็อยากจะแบบให้แก้ปัญหาส่วนนี้ค่ะ
ปัญหาที่จ้าอยากให้จัดการในกรุงเทพนะคะ อีกหนึ่งปัญหาคือทางเท้าค่ะจ้าอยากให้มีทางเท้าให้เราสามารถได้เดินโดยที่ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุค่ะ ทางเท้าเล็กมากๆ แล้วบางทางเนี่ยมันก็อันตรายมากๆ เกือบจะถูกรถชนตลอดเลย ถ้าสามารถซ่อมตรงนี้ได้จ้าคิดว่าจะทำให้กรุงเทพน่าอยู่ค่ะ
อยากจะให้มีการขนส่งสาธารณะที่มันดีกว่านี้มากๆครับ เนื่องจากว่าระบบขนส่งสาธารณะบ้านเราเนี่ยมันจะมีความย้อนแย้งย้อนแย้งกับรายได้กับรายจ่ายที่ที่ชีวิตประจำวันเป็นอยู่ ทุกอย่างมันตกอยู่ที่ประชาชนอย่างพวกเราหมดเลย ผมอยากจะให้มีการแก้ปัญหาแค่เรื่องเล็ก ๆ ที่มันทำได้ง่ายมากที่สุดก็แค่นี้เองเขาเรียกว่าลดภาระของประชาชนลงไปบ้าง
ผมว่าถนนฮะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยรถไม่ว่าจะป้ายแดงหรือรถเก่าเนี่ยต้องซ่อมช่วงล่างทุกปีนะฮะแล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาซ่อมบ่อยเหลือเกินถนน พอซ่อมเนี่ยถนนมันก็ไม่เรียบก็ฝากด้วยว่าถนนเนี่ยสำคัญจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะรถยนต์นะครับผมรีบซ่อมแล้วก็รีบเทปูนแล้วก็รีบลาดยางมะตอยให้เรียบอยากให้วางท่อระบายน้ำให้เป็นระเบียบไม่ใช่ไปวางกลางถนนด้วยเพราะว่าอุบัติเหตุก็เกิดง่ายอย่างเช่นรถใหญ่เหยียบปุ๊บตกหลุมหมุนอีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ฝากด้วยนะครับเรื่องถนนหนทางนะครับผม
สวนสาธารณะด้วยอ่ะเรื่องแบบกิจกรรมกลางแจ้งของคนชาวกรุงเทพครับมีน้อยแล้วก็เข้าไม่ถึงบางที่มันแบบไม่ได้สะอาดขนาดนั้นแล้วก็เหมือนการดูแลไม่ค่อยดีความปลอดภัยไม่ค่อยมีเลยอยากให้ มีจำนวนที่มากขึ้นมีการดูแลที่ดีขึ้นเพื่อให้คนกรุงเทพได้ใช้ประโยชน์กับมันครับก็ฝากถึงท่านผู้ว่าด้วยนะครับสำหรับ ปัญหาที่คนกรุงเทพเจออยู่ณปัจจุบันนี้ก็อยากให้แก้ไข ในทุกๆอย่างอาจจะไม่ได้แก้ไขเร็วแต่ว่าช่วยกันปรับปรุงไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ชีวิตการเป็นอยู่ของคนชาวกรุงเทพดีขึ้นครับ
และผมขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ให้ผู้ว่าคนใหม่ของเรารับฟังปัญหาและนำไปแก้ไขกันด้วยนะครับ พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.